ตอนนี้พี่เบนซ์กำลังจะทำอะไรครับพี่
เปลี่ยน declumper screen ครับ
เขาเรียกว่าอะไรนะขออีกทีนึง
declumper screen
Declamper Screen
ใช่
เพื่ออะไรครับ
เออของเดิมมันเป็นยางยางใช่ไหม
อืม
แล้วบางทีบดบดมันจะบางทีมันไม่ออกแล้วต้องตบตบตบแล้วมันก็จะพรวดออกมา
อ๋อตบตบหลายทีก่อนจะให้มันแบบมีเป็นสูญญากาศจนกลายเป็นตดอ่ะ
อ่าใช่แต่ถ้าแต่ถ้าเกิดว่าเป็นที่ที่ลองผมลองทำมาใหม่เนี่ยมันจะ
มันถึงจะพรวดออกมา อ่า
คือผมไปดูของลากอมมาแล้วกันอย่างนี้แล้วกันนะผมว่าเอ้ยลากอมมันทำแบบนี้
อ๋อ ลองไปดูหลักการของลากอมแล้วลองมา
เออใช่
adapt มาทำเองนะ
ใช่ผมก็เลยมาทำเองไฟล์ใช่
ทรี ดี Print อ่า
ทรี ดี Print ทำเองออกแบบให้ไซส์มันเท่ากับของ
โอเค
J ยี่สิบ
โอเคนี่
แล้วก็
แต่ใส่กับลากอมไม่ได้เนาะ
ลองดูแต่แล้วก็ไม่ได้ครับ
อ่า
อันนี้คือทำมาสำหรับ J ยี่สิบ เท่านั้น
นี่ โอ้โหสายโมดูเอา หน้าตาเป็นอย่างนี้สายโม
แกะมาดูเป็นอันหนึ่งอะไรก็ได้ครับ
โอเค
ก็คือ
หน้าตาเป็นไงพี่
เราก็ต้องแกะ
เออ
โอเค
ได้ครับ อ๋อนี่คือแกะมาแล้ว
ใช่ไอเราจะเปลี่ยนตัวนี้ออก
อ๋อ
แต่ว่าอันนี้ขอมีที่ปัดหน่อยไหม
ไอ้นี่ไอ้นี่ไอ้นี่ถือว่าเสื่อมไหม
มันไม่เสื่อมมันมันไม่เสื่อมนะครับมันแต่ว่ามันเป็นดีไซน์มันแบบนี้
เออ อ๋อ
เอามามีมีที่ปัดไหมครับมันจะได้ปัด
นี่ครับนี่ครับ
อ๋อโอเค
ได้ครับเดี๋ยวจัดการให้ครับ
แล้วแล้วโอเคแล้วเอาผมลองดูอันที่มัน
อ่าลองใส่ดูนะครับผม
อันไหนก็ได้อัน
อันนี้ถือว่าทิ้งไปเลยเหรอเก็บไว้ spare แล้วกัน
เก็บไว้แค่เก็บไว้ spare ก็ได้ครับ
โอเคครับ มาเปลี่ยนให้ถึงที่
อ่าสมมตินะครับ
อืม
มันอยู่ฝั่งนี้เราก็เอา ด้านในก็คือฝั่งนี้
อืม
เออเดี๋ยวนะด้านในนี้
อ๋อตามทรงมาเลยนะ
ตามทรงมันเลย
ตามทรง
แล้วเราก็ปิด
โอ้โหทำเหมือนประตูโบสถ์อันนี้คือดีไซน์ด้วยหรือว่าลายของลากอมเป็นอย่างนี้เลย
ลายก็คล้ายๆแบบนี้ผมทำเออผมทำให้มันคล้ายๆที่สุด
คล้ายๆแบบนี้ โอ้นึกว่าพี่สามารถแบบว่าทำให้เป็น signature เขียนชื่อผมเข้าไปเลย <laughs> ไม่มีประโยชน์นะ
มันไม่มีประโยชน์ครับแค่นี้เลยแล้วก็
<laughs> โอเคเอา
เดี๋ยวเดี๋ยวขอเป่าขอเป่า
ขอเป่าก่อนนะครับแป๊บนึงนะ
มันก็เลย
อ๋อเป็นดีไซน์เฟืองของมัน
มันออกมาเป็นก้อนๆมันจะไม่เหมือนกับอุ้ยโทษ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 
อ๋อนี่คือแบบดับสวิตช์
เดี๋ยวนะโทษหนึ่งนะครับ
อ่า นี่คือรูโบแล้วนะนี่คือรูโบแล้วเปิดไฟหน่อย
เอ้ยเดี๋ยวมาอยู่ตรงไหนเดี๋ยวแป๊บนึงนะมันจะ
อ่าเปิดไฟหน่อย
เอ้ย
อ๋อมันออกมาทั้งท่อเลยเนี่ยอ่าเราเปิดมา
ต้องจับต้องจับ ก็เดี๋ยวเรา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 จะมีไอ้น็อตตรงกลางตัวเนี้ยที่มันจะไปยึด
อ๋อล็อกมันล็อกมัน
มันจะไปยึดพอดี
อ๋อก็คือถ้าเราถอดน็อตเสร็จมันก็หลุดมาทั้งยวงเลยอะว่าง่าย
อ่าใช่
อ่า
อ่ะเดี๋ยวเราก็ใส่กลับเข้าไปละ เอาตัวกลางก่อน แต่เวลาใส่ก็กดให้มันแบบ
ตรงกันด้วยนะ
ให้ไม่ไม่ให้มันให้มันอย่าให้มันเข้าไปในเครื่องเพราะให้มันจะได้หมุนแล้วมันไม่มาโดนไอ้นี่แต่แต่คือผมก็กันไว้เฉยนะไม่ได้ไม่ได้อะไร
อ๋อ นี่ครับใส่ให้รูมันพอดีนะถ้ามันไม่พอดีมันจะไขน็อตไม่ได้นะครับท่านผู้ชมอย่าลืมนะครับถ้ามันใส่ไม่ได้แสดงว่าตรงข้อตรงนี้มันเข้าไปลึกไม่สุดนะครับท่านผู้ชม
ใช่ใช่มันมันจะไม่ได้มุมไม่ใช่เรื่องสุดที่สุดมันหมุนมุม
อ่า อ๋อหมุนมุม
หมุนมุม
อ่าก็เหมือนกับน็อตมันต้องมีตัวยึดอ่ะ
ใช่มันต้องรูมันต้องพอดีใช่
คือตัวกลางเนี่ยคือเป็นตัวยึดยึดไอ้กระบอกรูมันนี่แหละใช่ไหมฮะเออ
ใช่
ทำความสะอาดให้เรียบร้อยนะครับท่านผู้ชมโอ้โห ตอบกลับไปปกตินะครับผมอย่าลืมใส่ลูกปืนด้วย
อันนี้เบาลง ใช่ใช่ต้องใส่ลูก
นี่โอ้โหกิ๊บเลยถ้ามีเครื่องดูดฝุ่นก็ดีนะเนี่ย
ผมหมุนฝั่งนี้ก่อนนะผมให้มัน
เออ
เพื่อการเกลียวกว่าผมพอให้มันหมุนสวนไปก่อน
อ๋อ
อ่ะพอดังกึ๊บปุ๊บผมก็ถึงจะหมุน
อ๋อนี่คือเทคนิค
ไม่งั้นเดี๋ยวหมุนลงไปแล้วมันผิดผิดเกลียวมันไม่หวานหมุนสวนไปอ่ะจนมันดังกึ๊บแปลว่าหมุนกลับลงไปได้แล้ว
อ๋อให้มันเดินกึ๊บแสดงว่าตรงนี้คือเทคนิคจะได้เกลียวไม่หวาน
ใช่ เป็นเทคนิคของลากองเขา
อ๋อ แต่ว่า
แต่ใช้กับอันนี้ได้
ใช้อันนี้ได้โอ้โหเทคนิค
เออแต่มันก็เกี่ยวเกี่ยวทั่วไปแหละมันก็คืออันเทคนิคเดียวกัน
เออเออเออ เจ๋ง เดี๋ยวเราจะใส่ฝา original ของมันนะโดยไม่ต้องใช้ที่ตบผงนะฮะดูได้เลย
อ่ะมาลองกันเลยครับ
ครับผม
เหลืออยู่
นี่ใส่แบบนี้ไปเลยครับท่านผู้ชมโหแล้วตบด้วยมือลองดูซิจะได้หรือเปล่านะใส่
กาแฟที่ออกมาเนี่ยมันจะไม่ได้มาเป็นก้อนๆแล้วมันจะมาแบบฟูๆออกมา
โอเค ยี่ยี่สิบกรัมเลยผมยี่สิบกรัมนะครับสดๆเลยนะครับผม
กว่าเดิมนะฟูกว่าเดิม
เป๊ะๆนะ โอเคเป๊ะ
อ่ะลองดูครับ
เม็ดหนึ่งอ่ะแงบ ไปอ่ะมาดูกันครับผม รอบไหนรอบเจ็ดเลยเหรอพี่
อ่ะไม่รู้วันนี้ใครตั้งไว้ผมไม่รู้
อ๋อโอเคโอเคโอเค
เอาเอารอบอื่นก็ได้
ได้ได้ได้อันนี้โอ้ยก้าวกลับมาศูนย์เหมือนเดิมโอเค นั้นรอบผมจะอยู่ประมาณเบอร์
เบอร์ก็ไม่เปลี่ยนเพราะว่ามันเราไม่ได้ไปเปลี่ยนเฟืองมัน
ใช่เบอร์ผมนี่เลยสี่อะไร อี เค เจ ยี่สิบห้าจุดห้า เดี๋ยวเดี๋ยวเรามากดกัน
Flow rate มันบอกในเครื่องดีเซน
เออ กระจงกระจายมันนะ
มันจะมีนิดนึงเพราะว่า Lab Sweet เนี่ยมันจะเป็นอย่างเงี้ย
อ๋อสไตล์สไตล์เฟือง
สไตล์ Lab Sweet ใช่เออไม่ไม่ใช้ผมว่าใช้มือตบผมลองดูนะอ่ะถ้าลองดูนะลองใช้แค่มือตบ
สไตล์เฟือง อ๋อไม่ต้องนะไม่ต้องนะ อ่าอ่ามันเนี่ยมันกระเด็นออกไปทางอื่นไงพี่
โอเค
อ่า
แต่จริงมันมันก็ตบเยอะเหมือนกันนะถ้าทำเป็น Lab Sweet เนี่ยโอเคลองดูแค่เนี้ย
สไตล์แลบสวีทเป็นอย่างนี้แหละ
ปัดปัดออกมาก่อนปัดปัดเอ้ยเอ้ยต้องมันมันมีไอ้นี่อยู่ต้องระวัง
นี่ไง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 
มันมีกาแฟเหลืออยู่นิดหน่อย้
ได เนี่ยจะตบอีกมันก็ออกอีก นี่สิบเก้าจุดเจ็ด นี่สิบเก้าจุดเจ็ดอ่ะเราลองตบแบบจริงจังนะลองตบแบบจริงจัง
อ๋อเอาอย่างนั้นนะโอเค
โอเค นี่
อ๋อไม่ต้องไม่ต้องเปิดก็ได้อ่ะ
อ่าต้องตบแบบ เนี่ยออกแบบ
คือมันปิดเลยก็ได้
ซีโร่มันได้อยู่แล้ว
ผมว่าได้คือยังไงที่ผมใช้ถ้าผมไม่ได้ใช้เฟือง Lab Sweet นะใช้เฟือง เอส เอส พี เอส ยู นะ
อืม
สบายมาก
เฟืองโคตรคมเลยนั่นนะ
เอออันนั้นสิบแปดจุดสองเอาสิบแปดจุดสองใส่สิบแปดเอาสิบแปดแบบเป๊ะเลย
รสรสชาติรสชาติกับแลบสวิตมันออกไปทางไหน
ไม่ถึงเทียบกับอะไรกับอะไรครับ
แลบสวิตกับตัวที่พี่ใส่อยู่เนี่ยยี่สิบเป๊ะเลย
อ่าใช่ที่คือจริงๆผมว่าไอ้ Caliper Screen เนี่ยดีกว่าอันนั้นเยอะอันนั้นไม่ต้องไปพูดถึงเลย
โอเค ไงผมก็ใส่อันนี้แหละขอบคุณมากเลยครับผม
โอเคครับโอเคครับ
มันชื่อว่าอะไรนะขออีกทีนึง
Decumper Screen
Decumper Screen
ก็คือ Clumper ก็คือเป็นก้อนๆใช่ไหม
Clumper อ๋อก็คือทำให้มันเป็นก้อน
Decumper คือว่า ทำให้มันไม่ให้มันก้อน
โอเคขอบคุณมากครับ
เพราะด้วยความดีไซน์ที่ว่ามันเป็นแบบร่องๆนะความที่มันเป็นก้อนมันเนี่ยมันจะทะลุผ่านออกมาแล้วมันก็จะกลายเป็นแบบกระจาย
อ่า อ๋อเข้าใจแล้วนั้น ชิมก่อนเลยกันจัดไป yes
โอเคแต่ผมรีบไปแล้ว
เอาไม่ชิมแก้วนี้ก่อน
ได้ได้ได้โอเค
เอามามา